สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ Friends Home Property ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาถ่ายอีก อี พี หนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าบ้านหลังนี้ได้เสร็จแล้วนะคะ เป็นทาวน์เฮาส์นะคะ หมู่บ้านลภาวัน สิบสอง ค่ะ อยู่โซนบางบัวทองนะคะ จังหวัดนนทบุรีค่ะ สามารถเดินทางนะคะ เข้าออกเส้นชัยพฤกษ์ราชพฤกษ์ได้สะดวกมากๆเลยนะคะ เชื่อมไปได้หลายทางมากๆสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านแถวโซนนี้นะคะ แนะนำหลังนี้เลยค่ะ เพราะว่าราคาไม่ถึง สอง ล้านบาทค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยราคาหลังคลิปนะคะ แล้วก็หมู่บ้านหลังนี้นะคะ ย้ำอีกรอบนะคะลภาวัน สิบสอง ค่ะอ่าอยู่โซนบางบัวทองนะคะไซส์ สิบเก้าจุดห้า ตารางวานะคะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ที่จอดรถค่ะ เรารีโนเวทให้เต็มเลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ก็จะมีต้นสนหอมนะคะอ่ะเอาไว้นะคะ ตกแต่งเพื่อความสวยงาม ส่วนด้านบนนะคะ ก็จะเป็นสไตล์อเมริกันคอตเทจให้เลยนะคะ จะมีความหน้าต่างไม้สีเขียวนะคะ หลังนี้ก็คือจะให้ขึ้นชื่อในเรื่องของเขียวเหนียวซับนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบได้เข้าอยู่เป็นเจ้าของหลังนี้นะคะ ก็จะโชคดีเฮงๆนะคะ ตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงิน ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูข้างในบ้านกันเลยค่ะ เข้ามาดูในบ้านกันนะคะ หลังนี้นะคะเราก็ตกแต่งให้เต็มนะคะ เปลี่ยนระบบน้ำระบบไฟใหม่ทั้งหมดเลย ในส่วนของตรงนี้นะคะ built-in ผนังทีวีไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้านะคะที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะคะ ก็ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเติมนะคะ ไปแบบ built-in แล้วนะคะ แล้วตรงนี้นะคะ ชั้นวางของนะคะ ของที่ระลึกของแบบกระจุกกระจิกอะไรนะคะ ก็สามารถวางตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมโซฟานะคะ มีจุดปลั๊กสวิตช์นะคะ ที่เราเปลี่ยนใหม่หมดให้เลย ส่วนตรงนี้นะคะก็จะ อ่าเป็นห้องเก็บของนะคะ เป็นห้องเก็บของใต้บันไดนะคะ อาจจะแบบเก็บของได้แบบไม่ได้เยอะมากนะคะ เล็กๆน้อยๆเนาะเป็นของที่ไม่ได้ใช้แล้วอะไรประมาณนี้ และในส่วนของห้องโถงตรงนี้นะคะ ก็จะยื่นมาแบบให้เห็นโซนบาร์ตรงครัวนี้เลยค่ะ ซึ่งสามารถจะเป็นมุมเตรียมอาหารได้นะคะ มุมนั่งทำงานนะคะ มุมจิบปาร์ตี้ได้เลยนะคะ ซึ่งเราเนี่ยรังสรรค์นะคะ ให้บ้านหลังเนี่ยคือทำแบบว่าฟังก์ชันได้เต็มพิกัดเลยนะคะ เข้ามาในส่วนของตรงนี้นะคะ หลังนี้จะมีห้องน้ำนะคะ ด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ ห้องน้ำก็จะตกแต่งให้เต็มเลยนะคะ มีแบบที่วางสบู่ทำให้แบบเรียบร้อยเลยนะคะ วางแชมพูนะคะอ่าได้หมดเลย เข้ามาในส่วนของครัวนะคะ ของเราจะทำเป็นกระจกใสแบบนี้นะคะอ่าเพื่อจะให้แบบความที่ไม่ดูทึบเกินไปเนาะแล้วก็จะแบ่งโซนนะคะ เป็นโซนเอาไว้แบบนั่งเล่นได้นะคะ จะมีการปูกระเบื้องให้แบ่งโซนเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะแถมเตาแก๊สไว้ให้ด้วยนะ สามารถที่จะเชื่อมไปกับทางมุมบาร์ด้านนี้ได้เลยนะคะ ก็สามารถจะเตรียมอาหารทำอาหารตรงนี้สะดวกมากนะคะ แล้วก็ครัวเนี่ยจะกว้างมากเลยนะคะ ด้านบนก็จะเป็นแผ่นใสนะคะ เอาไว้ให้แบบแสงแดดเข้านะคะ แต่ว่าไม่เข้าเยอะจนเกินไปให้ความสว่างตอนกลางวันได้เลยค่ะ โอเคค่ะ พามาชมชั้น สอง กันเลยนะคะ ชั้น สอง นะคะจะมี สาม ห้องนอนนะคะ แล้วก็ หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ ห้องนอนแรกนะคะ ก็จะเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ ก็จะมีพื้นที่นะคะที่ค่อนข้างกว้างกว่าห้องอื่นค่ะ แล้วเราก็ให้ช่างนะคะ เตรียมสายแอร์เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำด้านบนเนี่ยจะมี สอง ประตูนะคะ เพื่อสามารถใช้ sharing กับห้องทั้ง สอง ห้องด้านนอกได้นะคะ แล้วก็เราติดนะคะเป็น rain shower ให้ แล้วก็จะมีอ่างล้างหน้าสำเร็จรูปให้เลยนะคะ อันนี้ก็คือแบบว่าลูกค้าเนี่ยสามารถแบบมั่นใจได้เลยนะคะ ในเรื่องของโครงสร้างแล้วก็สุขภัณฑ์ทุกอย่างนะคะ เปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยอ่ะพามาชมนะคะสองห้องด้านนี้กันนะคะ ทั้งชั้นบนและชั้นล่างเนี่ยเราใช้ เอส พี ซี นะคะเกรดพรีเมียมให้เลยนะคะ เอส พี ซี เกรดพรีเมียมเนี่ยค่ะก็คือถ้าโดนน้ำหรือว่าโดนฝนยังไงนะคะ ก็จะไม่พองนะคะ เพราะว่าเป็นคุณภาพแบบพรีเมียมเลยนะคะ แล้วก็เป็นไฟดาวไลท์นะคะ สี warm white นะคะ เพื่อให้ความแบบละมุนนะ ด้านนี้ก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ ไซส์บ้านนะคะย้ำอีกรอบนะคะ สิบเก้าจุดห้า ตารางวานะคะ สามารถอยู่กัน สอง คนหรือว่า สาม คนได้เลย โอเคสำหรับนะคะ ใครที่สนใจบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้เปิดแล้วนะคะ เพราะว่าเพิ่งทำเสร็จหมาดๆเลยนะคะ หมู่บ้านลภาวัน สิบสอง ค่ะ สามารถเดินทางนะคะ เข้าออกเส้นชัยพฤกษ์ราชพฤกษ์ได้นะคะ เดินทางสะดวกมากใกล้กับกรมที่ดินบางบัวทองนะคะแล้วก็ใกล้กับโรบินสันนะคะต่างๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็ทักมาที่เพจนะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง หก สอง แปด สอง สาม หรือเบอร์ ศูนย์ แปด สอง สาม หก สาม หก เก้า สอง แปด ได้เลยค่ะ ราคาพิเศษให้เลยนะคะ เดี๋ยวบอกราคาไว้นะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ หลังนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านบาทฟรีค่าโอนให้ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์บางส่วนให้ด้วยค่ะ